กรมชลประทานชี้แจงกรณีชาวบ้านอำเภอโนนสูงและชาวบ้านในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาประสบกับปัญหาภัยแล้ง ปริมาณน้ำในแหล่งน้ำแห้งขอดจนหมด ชาวบ้านกว่า 40 หลังคาเรือน เริ่มที่จะขาดแคลนน้ำใช้ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่จังหวัดพิจิตร น้ำในแม่น้ำยมแห้งขอด ส่งผลกระทบต่อประชาชน
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ ในวันนี้ผมสันติเต็มเอี่ยม ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยานะครับ ก็ได้รับมอบหมายจากท่านรองอธิบดีกรมชลประทานนะครับ ในการที่จะมาให้ข้อมูลนะครับ ในเรื่องของกรณีมีภัยแล้งในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรและจังหวัดนครราชสีมานะครับ กรมชลประทานรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะการบูรณาการร่วมกัน ของ ซึ่งกรมชลประทานเองนั้นได้มีความร่วมมือในการที่จะร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะในแต่ละสัปดาห์นะครับ ก็จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามวิเคราะห์สถานการณ์น้ำนะครับ ซึ่งมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็น กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ รวมถึง หน่วยงานของทางด้าน กรมทรัพยากรน้ำนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลนะครับ บริหารจัดการน้ำนอกเขตชลประทานนะครับ ในผมจะ แยกออกเป็น2พื้นที่นะครับ โดยเฉพาะในเขตจังหวัดพิจิตรซึ่งอยู่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ เราจะเห็นได้ว่าในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองนั้น สี่แม่น้ำสี่สายนะครับ ในลุ่มน้ำยมเป็นเพียงลุ่มน้ำเดียวที่ไม่มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ หรือแหล่งเก็บกักน้ำขนาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงของฤดูแล้งในทุกๆปีนะครับ เรามักจะประสบปัญหาภัยแล้งอยู่เป็นประจำนะครับ ในสภาพของจังหวัดพิจิตรเองนั้นนะครับ ทางกรมชลประทานก็ได้มีการพัฒนา ก่อสร้างอาคารชลประทานที่กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ ในขณะนี้มี3แห่งนะครับ ในพื้นที่ส่วนนี้นะครับก็จะสามารถที่จะสนับสนุนการใช้น้ำในพื้นที่ที่มีผลกระทบได้ โดยเฉพาะ บริเวณบ้าน วังลูกช้างนะครับอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับ แต่เนื่องจากว่าท่านจะสังเกตได้ว่าในปีนี้ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองนั้น4เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยาเรามีน้ำเนี่ยเพียง 5,771 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับของ4เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา ในปีนี้ในเขตชลประทานนะครับได้มีการขอความร่วมมือคือไม่ให้ทำการเพาะปลูกข้าวนาปลังนะครับ อันนี้เป็นที่ทราบกันดีตามมติคณะรัฐมนตรีในวันที่3พฤศจิกายน 2563 นะครับ อันนี้เป็นที่รู้กัน ซึ่งกรมชลประทานเองนั้นก็จะนำน้ำในส่วนที่ เหลืออยู่ในเมื่อสิ้นสุดฤดูฝนนะครับในการบริหารจัดการน้ำในกิจกรรมอื่นๆยกเว้นภาคการเกษตรโดยเฉพาะนาปังนะครับ ในขณะเดียวกันในพื้นที่ดังกล่าวนะครับเมื่อสิ้นสุดฤดูฝนนะครับเกษตรกรก็ทำการเพาะปลูกต่อเนื่องนะครับในช่วงแรกๆยังมีความชื้นอยู่บ้างนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยน้ำก็ค่อยๆลดลงนะครับรวมถึงฝายทดน้ำก็คือฝายสามงามเองปริมาณน้ำก็ลดลงโดยลำดับนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ย ในระยะนี้ที่ยังคงสามารถหล่อเลี้ยงต้นข้าวได้เขาใช้น้ำจากบ่อตอกบ่อน้ำตื้นหรือบ่อน้ำบาดาลที่มีอยู่ในพื้นที่ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวนั้นกรมทรัพยากรน้ำตามที่ข้อมูลที่มานะครับก็คือกรมทรัพยากรน้ำก็ ให้สนับสนุนน้ำส่วนหนึ่งด้วยการสูบน้ำให้กับเกษตรกรในพื้นที่จนขณะนี้เนี่ยปริมาณน้ำต้นทุนเริ่มลดลงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไปสู่การ ส่งน้ำด้วยเกษตรกรของเกษตรกรเองนะครับเป็นบ่อต่อบ่อน้ำตื้นบ่อน้ำบาดาลของเขานะครับในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ กรมชลประทานที่จะพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ย เสร็จเนี่ยคาดว่าประมาณปี 2566 นะครับก็คงจะทำให้พื้นที่นี้ มีความมั่นคงเรื่องน้ำโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนมากขึ้นนะครับส่วนช่วงฤดูแล้งเนี่ยจำเป็นที่จะต้องพิจารณาอย่างละเอียด ในการที่จะทำการเพาะปลูกเพราะว่าถ้าเกิดท่านเพาะปลูกต่อเนื่องไปเลยเนี่ยในปีที่ประสบปัญหาภัยแล้งจัดๆจะส่งผลกระทบทันทีนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้ยกเว้นในระบบอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีปริมาณน้ำจำนวนที่มากพอนะครับเราอาจจะส่งไปได้แต่ก็ต้องพิจารณาเป็นรายปีไปนครราชสีมานะครับในปีนี้จะแตกต่างจากปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมานั้นเราประสบปัญหาค่อนข้างที่จะเขื่อนขนาดใหญ่นั้นมีปริมาณน้ำมีเพียงเขื่อนลำตะคองเขื่อนเดียวที่มีปริมาณน้ำค่อนข้างมากก็ยังในช่วงที่ผ่านมาจึงค่อนข้างต้องระดมสรรพกำลังในการช่วยเหลือโดยเฉพาะในพื้นที่ที่กล่าวถึงนี้นะครับก็คือบ้าน ในอำเภอโนนไทยนะครับ ไอ้โนนสูงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับในปีนี้บริเวณสระกลางบ้านของ พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยน้ำเต็มนะครับมีเพียงสระเก็บกักน้ำที่เพิ่งก่อสร้างแล้วเสร็จ นะครับที่จะต้องเก็บกักน้ำในช่วงฤดูฝนที่จะมาถึงนะครับตรงนี้ ยังไม่มีน้ำนะครับแต่สระกลางบ้านเนี่ยในการใช้น้ำในอัตราวันละ 4,800 ลูกบาศก์เมตรนะครับต่อวันนะครับโดยเป็นระบบน้ำประปาน้ำอุปโภคบริโภคมีเพียงพอสำหรับพื้นที่ที่มีการร้องเรียนถึงนะครับกรมชลประทานเองก็ได้มีการเตรียมในแผนระยะสั้น เราจะสนับสนุนรถยนต์บรรทุกน้ำประมาณ5คันนะครับไปในการสแตนบายในการที่หากมีการร้องขอนะครับแต่คาดว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคครับ อันนี้ ในการบูรณาการในระดับพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมาเองนะครับรวมถึงกรมทรัพยากรน้ำนะครับและในส่วนของกรมชลประทานเองนั้น ในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะให้ทางสำนักงานชลประทานที่8นะครับเข้าไปดูแลในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ในเขตของทาง พื้นที่นะครับในเขตของ จังหวัดนครราชสีมาเองนะครับทางกรมชลประทานก็ได้มีเครื่องจักรเครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์บรรทุกน้ำเครื่องสูบน้ำเนี่ยสามารถให้การสนับสนุนได้นะครับถ้าหากมีการร้องขอนะครับในเบื้องต้นผมขออนุญาตรายงานเท่านี้ก่อนครับ